สวัสดีครับ พบกับผีบ้าล้านนาแล้วกับเมนูที่ เขาเคยขอเข้ามา แกงฮังเล มาซื้อจีนหมูมาละ เต่าฮังโลใหม่ อีแม่ซื้อตะกี้นี่ ไปครับ เข้าไปแกงฮังเลดีกว่า ไปกันเลยเอาเล่นจากตรงนี้เลยนะ ใจเสาไฟให้เป็นประโยชน์ มาครับ เขาจะเริ่มแปลงกันเลยนะครับ น้ำมันใส่วันนี้ครับใจหม้อดีนะหม้อดีนะหม้อดินเนอร์ น้ำมันใส่ลงไปเลย นิดหน่อย เปิดแฟลชเหรอ มันต้องเปิดแฟลชด้วยฮ่า เออหมดลงวะ เออเอาพริกแกงใส่ลงไปครับ คั่วพริกแกงกับจีนให้มันหอมๆนะเดี๋ยวเราเอาจีนใส่ลงไป ทัดทัดทัด หม้อดินนี่สุดยอดเลยมา หม้อดินหัวให้ก็แบบ
มองไม่น่าค่ะ
มันเท่าเฮ้ยเฮ้ยเอาลูกไหนมา <laughs> เจ๊ว่าไปเอาลูกบางเขนมาหรอบ้า อ่าเอาจีนใส่ลงไปครับ หม้อนี้ไปเอาลูกบางเขนมาเหรอ หม้อไม่หนักอ่ะแน่ คั่วจีนกับหมู ให้มันเข้ากันและหอมๆนะครับ เนี่ยหัวเนี่ยกินเป็นหมู่บ้านอะมอเนี่ยแบบใหญ่เงาของเขา มันมีอย่างนะครับสูตรของเขาแต่ของเขานี่จะตุ๋นละไว้แบบ ทั้งคืน เนี่ยแล้วโจรทานมาเสี่ยงนะเขารับรองว่า แกงฮังเลของเขานี่จะหนุ่มละมุนลิ้นแน่นอน มาครับเดี๋ยวเขาปิดฝาแล้วไว้ นี่เป็นไงครับ แกงฮังเลของเขา อดตดแกงมอดินนี่มันดีแต่ไป
คอนตึง
โอ้โห หอ กินหมูนี่ มาทำมาปรุงกันเลย น้ำตาลลงไปครับ เราจะต้องการหวานนิดหน่อยเอา ใส่ลงไป นี่อ๋อเอารสดีแฮเซียงอะไรอย่างงี้มาไอ้เหี้ย ชูรส เนาะ
เออ
หมดละ หลังนี้ทำก้อยในขวางเจ้าพอดีเอาเว้ย ใส่รสดีลงไปนิดหน่อย โอ้โหเป็นหัวสำเร็จอยู่นั่นเนี่ย โอ้
หอมหอม
เลิศท่อ โอ้เกียมก็บ่า แล้วเกลือให้เอาแม่ไม่ไหนมั่วเจ้าแม่หมูใส่ครับเบอ โอนครับ แล้วเราก็ลองเบอร์ลองวะ เราก็ลองจิ้มน้ำมันก่อนนะ ว่าจีนนี่มันดึงแบบเปื่อยด้วย โอ้มันหอมเด้งมาก อืมจับตีนจับมือละงั้นเราจะเอานั่นใส่เลย โอ้รสจัดเผ็ดขนาดนี้มาก เผ็ดเตะ อืม ขิงซอย ใส่ลงไปละไว้เลยแล้วเราก็จะตุนละไว้นี้ทั้งคืน ไป ยาครับ แกงฮังเลของเราต้องตุนละไว้นะครับ
ทั้งคืนนี่
โอ้โหทั้งคืนเออมันผูกว่าเจ้าได้กินอะไรนิ้วไปเลย
มันนอนนะ
ว่าเจ้านะครับหอยได้กินนะครับถ้ามันรับมันนอนเลยนี่แหละเลย นี่กล่องจงเลยถังขยะไอ้หนูนี่ครับ เนี่ยมันหูกกูนะเขาก็กินเขาจะเอาจนมันเปื่อย ยุ่ยเลยนะ ไป จบคลิปครับแกงฮังเลของเราวันนี้ ยะของเราย่างง่ายๆมันต้องมีวิธีที่ต้องไอ้อย่างนั้นของเรานะ ใจแบบซองเดียวคือ ลำต้องงานวัดเลย คิดถึงรสชาติสมัยก่อนเนาะหมูเนาะไอ้ที่เราไปกินงานบ้านศพเนาะอ๋อ
อืม แม่น
ต้องมันตึงลามขนาดนั้นโกนคืนหุ่ง
สุดยอดอะ
นี่เขาต้องโกนคืนของล่าไปเลย รับรองว่า อร่อยแน่แต่เขาบัดซอยเนื้อถั่วอันไหนอ๋อ ถั่วดิน เขาบอกมาก ผมบอกมากกินถั่วดินครับ <laughs> ผมเอาไปกินแก้มเราปากแอร์แก้มเราอย่างเดียว
ใส่ผักอาแตน
ถั่วมื้อนี้นี่เขาแก้มเราอย่างเดียวครับไปครับจบคลิปวันนี้ผีบ้าล้านนาขอลาไปก่อนครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ได้กิน สวัสดีครับแง่คือละเนอะแง่คือละนะ
จ้ะ
เนี่ย แง่คือละเนอะ